ำถามค่ะคุณหมอ เป็นคำถามที่แบบว่าหลายคนคือแบบยังงงแล้วก็แบบสับสนแยกไม่ออกเนาะว่าการฉีดบำรุง
ครับ อือฮึ อือฮึ
PRP ค่ะดีอย่างไร
อือฮึ ครับงั้นเรามาตอบคำถามกันเลยนะครับว่าการฉีด PRP มีประโยชน์หรือมีข้อดียังไงนะครับด้วยการรักษาที่เป็นการใช้เกล็ดเลือดเข้มข้นในน้ำเลือดของคนคนนั้นเองครับสิ่งเหล่านั้นครับสามารถที่จะไปช่วยซ่อมแซมฟื้นฟูบำรุงเส้นผมเดิมที่คนคนนั้นยังมีเหลืออยู่ครับพวกลูกผมตัวเล็กๆจะค่อยๆกลับมามีความยาวเพิ่มมากขึ้นแล้วก็กลับมาตัวหนาให้ได้มากที่สุดอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าวิธีนี้ก็จะต้องมีเส้นผมตัวเล็กๆเหลืออยู่ที่ปลายทางให้การรักษาเหล่านี้ได้ทำงานครับฉะนั้นมันไม่เหมือนกับการปลูกผมตรงที่พื้นที่ว่างเปล่านั้นจะยังคงว่างอยู่อย่างนั้นต่อให้เราฉีด PRP ไปกี่ครั้งก็ตามครับเพราะว่างานเหล่านี้มันแยกกันอยู่มันก็จะมีบทบาทความสำคัญในตัวของเขาเองครับซึ่ง PRP นี้นะครับถ้าเกิดใครใช้การรักษานี้เรามีข้อแนะนำเบื้องต้นครับว่าอย่างน้อยควรฉีดเดือนละหนึ่งครั้งสักสามครั้งติดกันครับในส่วนของครั้งที่สี่ถ้าเกิดใครสะดวกที่จะฉีดในเดือนที่สี่ต่อหรืออาจจะยืดห่างออกไปสัก สองถึงสาม เดือนแล้วก็ค่อยมาฉีดในครั้งที่สี่นั้นก็สามารถทำได้เช่นกันครับก็อยู่ที่การประเมินโดยแพทย์ผู้ให้การรักษาครับว่าสภาพปัญหาหนังศีรษะเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ออกแบบการรักษากันอีกครั้งหนึ่งครับ